ดูถุงนี้ อันนี้ก็จะมีเหรียญสตางค์รู มีนิกเกิล มีทองแดง เหรียญสตางค์รูนิกเกิลนะคะ รับซื้อเหรียญละ 7 บาท ทองแดง 7 บาท 1 บาท ตราแผ่นดิน 2500 รับซื้อเหรียญละ 15 บาท 2504 รับซื้อเหรียญละ 15 บาท 2505 รับซื้อเหรียญละ 3 บาท สตางค์รูนิกเกิลและทองแดง อ๋อ มีเหรียญนี้มาด้วยค่ะทุกคน สตางค์รูทองแดง รับซื้อเหรียญละ 7 บาท โอ้ มีสตางค์รูเงินค่ะ สตางค์รูผลิตจากเนื้อเงินแท้นะคะ สตางค์รูผลิตจากเนื้อเงินแท้ ของสมัยรัชกาลที่ 7 ค่ะ รัชกาลที่ 8 ค่ะ ขออภัย สตางค์รูรัชกาลที่ 8 จะมีทั้งหมดด้วยกัน 3 ชนิดราคานะคะ มี 5 สตางค์ 10 สตางค์ และ 20 สตางค์ค่ะ ราคารับซื้อ 5 สตางค์ 40 บาท 10 สตางค์ 40 บาท และ 20 สตางค์ รับซื้อ 200 บาท